เห็นมัน
อืมเห็นอยู่
โอเคไป
อืม
วิธีแย่สาก ได้ไปเนี่ย วิธีแย่สากอันนี้ฮะจะมีไม้อันนี้วางตรงนี้ เวลาเขากางเวลาเขาวางฟืม อยู่ลักษณะนี้อันนี้เขาเรียกเอิ้นไม้ ไม้ไม้เป่งเนาะไม้เป่งเนาะ ฟืมเขาหันด้านที่มีร่องเนาะเขาฟังอันฟังคนนางนางตำนี่แหละ อยู่ลักษณะนี้ ไม่ไม้นี่ เชือกเชือกเนี่ยเขาที่เอาไว้ฟังพี่ฟังฟังด้านหน้าเขาหันหน้ามาบ่บ่แม่นทางคนนางเด้ เนี่ยเชือกเอาขึ้นมาถึงนี่แล้วเขาจะแย่ ลายแย่ เขาสิเริ่มจากหูนูน หูนูน แย่หูนูนก่อนเพราะว่ามันสิแย่ง่าย แย่หูนูนฟังนี่ฟังนี่กะ แย่กลับไปหูนูนคือกัน แย่ง่าย แล้วเขาก็ดึงมันมีมีสอง เป็นคู่ แล้วก็เขาก็เลื่อนเชือก นะทำใหม่ใหม่ไป เอาลงมา ลงมาเลยมันลอดใต้ลอดใต้ทีละลอดขึ้นมา ลอดไปแล้วก็โค้งขึ้นมานี่ ขึ้นมาหา หมดขึ้นนี่เพราะว่าอันให้มันเลยมาคือมาจังหน่อยจะได้บ่มัดยากจงไว้ส่วนยาวจังหน่อย จะได้มัดง่ายทีนี้เขาก็มาเกาะตัวที่คนเขาแงกลับไปนี่ ดึงมานี่ เขาเอาคู่นี่ ส่วนลงข้างล่าง ก็ดึงมา ดึงมาส่วนใหม่ฟังนี่แล้วก็มาแยกกันสองเส้นแล้วก็มาผูก มัด สองส่วนแล้วมัดใส่กัน มัดตายตัวเลย สองทบก็ได้สามทบก็ได้ เพื่อว่าให้มันหลุดเวลาเขา ยกไม้ แล้วก็มา ดึงขึ้นมาทีใหม่ แย่หูต่อไป แย่ไปเรื่อยๆเขาก็แย่หูนู้นคือเก่านี่แหละ แย่หูนู้นฟังนี่ ไปฟังนี่ แล้วเขาก็แย่หูนู้นกลับมาแย่ทุกหูเลย จนว่าสุดเฟิร์มของเขาละ แล้วก็สาวที่ว่าสั่นๆให้มันพอกันแล้วก็ เอาลงมีลง หลอดไต่ไปเรื่อยๆแบบเก่านั่นแหละ ขึ้นมานี่ ถ้าก็มาวัดว่าถ้าดึงกายมามันเลยฟื้นมาแบบนี้ก็ได้
ตายตัวใด
นี่เลยเลยเหมือนเลยฟื้นมาเนี่ยเหมือนไม่ไม่เป่งอยู่เนี่ย แล้วเขาก็ตัดเชือก
อืม
เพื่อว่าส่วน แล้วเขาก็มา เอาก้นตัวนี้ มาเกาะเฮ็ดแบบเก่านี่แหละเฮ็ดไปเรื่อยจน จนแล้วพุ่นละแล้วก็ส่วนมาข้างล่างที่เขาก็ มาแยกสองเส้นที่แล้วก็มาผูกมัด แบบนี้ นี่ มัดตึงพอประมาณพอดี นี่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ตัวนี้ใหญ่ อันนี้เข้าไป แง่หูนุนคือเก่าล่ะ แง่แง่ไปหูนุน แง่กลับไปกับหูนุนคือกัน นี่มันจะเป็นคู่ตานุนตาหลุดแบบ เข้าไป ดึงสาวมันฟังไอ้สิ่งที่มันจับลงมาคือเก่านั่นแหละ เลื่อนออก ข้างล่าง กับฟูขึ้นมานี่ ง่ายๆ เห็นเลยมาปีจากหน่อยเลยไม่ไม่เพ่งนี่ แล้วเขาก็ ย้อนเชือกจากนั้นเขาก็ดึงก้นมันมาแล้วก็ ดึงส่วนที่ลงไปขึ้นมานี่ มัด มัดตึงจักหน่อย เข้าใจ ต่อ มานี่เวลาเขากางแล้วมันบ่ เขาก็เอาไม้แม่เป้งตัวนี้เขามาส่วนส่วนฟังพี่ส่วนขึ้นแล้วเขาก็เอาใส่ไม้งามเขามันก็สิตึง แล้วทีนี้พอเขาแย่เขาแย่เต็มฟื้มเสร็จแล้วมันบ่เขาก็เอา เอาไม้ตัวนี้ไม้แม่เป้งเขานะเอามา แล้วเขาก็มา ส่วนลงข้างล่างตัวนี้แบบนี้ เอาใส่ข้างล่างแล้วนี่ ส่วนลงมาเนี่ย วางเขาก็เอาขึ้นฝั่งหนึ่ง ฟื้มเขาก็เอามาด้านเขาที่เขาตำเอามาฟังที่ด้านเขาตำเขานั่งตำขึ้นฝั่งหนึ่งแล้วเขาเขาคอยดึงตัวนี้ขึ้นถ้ามันตึงเขาก็คอยยกขึ้น คอยยก เห็นไหมถ้าเขามาตึงๆมันก็สิพอดี เข่ง ต้องให้มันเข่ง จะเป็นลักษณะนี้จะอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยว พอมาใส่นะ
แล้วเขาเอาไม้ออก อันนี้อันนี้กลางแล้วสมมุติให้เบิ่ง ทีนี้กัน เวลาตำเขาก็จะเริ่มจากไม้ที่หนึ่งเนาะ เวลาเขาเอาเขาจะเริ่มไม้ที่หนึ่งเป็นว่าเวลาเขาเอาไม้ใส่เขาความความฟื้มลงจากหน่อย มันลงไหลเท่าใดแห่งดีเขาจะได้เข่าง่าย ทอจะได้เข่าง่ายนะเขาก็รีลงเล้งริม เส้นเลิงริมเขาก็ นี่ หมุนกลับไปกลับมาสลับจีปีละสามเส้น ข้ามสีละสามเส้นปิ้นไป ข้ามด้านนี้แล้ว แล้วก็มาข้ามด้านนี้ แล้วเขาก็สอดไปแล้วก็ปิ้นกลับมา ด้านเก่า จนกว่าครบ สีละสามเส้น จะข้ามสาม ใหม่หนึ่งสีข้ามอยู่หกเทีย ปีละสามเส้นเนาะเข้าใจเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อถ้าอันใดบ่เข้าใจก็โทรถามได้